รักสามเส้าคือความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกที่เกิดขึ้นระหว่างบุคคล3คน รักสามเส้าเกิดขึ้นทุกเวลาไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอายุ บางครั้งก็จบด้วยความเข้าใจ แต่บางครั้งรักสามเส้าก็นำเรื่องเศร้าๆมาให้อยู่เสมอ รักสามเส้าเป็นคำที่ทุกคนคงคุ้นเคย หลายครั้งก็เกิดขึ้นกับตัวเอง หลายครั้งก็ได้ยินจากเรื่องของคนอื่น หลายครั้งก็ได้ยินจากบทเพลงเพราะๆ หลายครั้งก็ได้ซึมซับจากภาพยนตร์ ครั้งนี้สหมงคลฟิล์มและบาแรมยูขอนำเสนออีกหนึ่งกรณีตัวอย่างของรักสามเส้าที่เรียกว่าความรักอันซับซ้อนทางความรู้สึกและจิตวิญญาณกันเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องราวของหรั่งหนุ่มหน้าตาดีที่ทำงานเป็นฝ่ายศิลป์ในกองถ่ายหนังกับส้มแฟนสาวของเขา
เราจูบที่กันก่อนเร็ว
ไม่เอาอะเหม็น
ไม่เหม็น หลังเหม็นแค่ไหนอะก็หอมสำหรับส้ม
ปากมึงอะเหม็นกินปลาร้าหึงเลยไปแปรงฟันก่อนไป
ส้มอะครับคือเขาโตกับผมมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็มันอยู่ด้วยกันมาตลอดมันทำให้เหมือนว่าเขามาเติมเต็มทุกอย่างของเราเวลาเราสุขเวลาเราทุกข์ต้องการคำปรึกษาอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีส้มคนนี้แหละที่มาอยู่ข้างเราตลอดเวลาทำให้มันเป็นความผูกพันของเราสองคนอะไรเงี้ย
ฟังที่หรั่งพูดแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนชีวิตรักของเขาจะราบรื่นดีนะครับแล้วสาเหตุอะไรที่มันทำให้ความรักของพวกเขากำลังมีปัญหากันละเนี่ย
ส้มนิสัยยังไงมันก็กวนๆห้าวๆหน่อยเป็น อย่างหนึ่งคือขี้หึงมาก
น้องส้มเนี่ยน่าจะขี้หึงอย่างที่หรั่งเขาว่ามาละครับเพราะน้องเขาลงทุนไปเรียนแต่งหน้ามาทำงานเป็นเมคอัพกองถ่ายจะได้ตามดูความประพฤติของแฟนแบบไม่ให้คลาดสายตากันเลยทีเดียว
น้องคะ หยุดเถอะค่ะ
เป็นทีมอาร์ตทำไมต้องไปเสนอหน้ายืนจูบกับนางเอกด้วย
ไม่มีอะไรสักหน่อย ก็มึงตกลงกับกูเองไม่ใช่เหรอว่าที่กองจะไม่ให้ใครรู้เราเป็นแฟนกันอะ
แอบคบกันอยู่ในกองถ่ายอะแต่ว่าหรั่งเขาหน้าตาดีอะก็ห่วงอะชนงชะนีก็มาติดกันเต็มเลยบางวันนะก็กระเทยบางวันผู้ชายแท้ๆอะ
ดูเหมือนหรั่งเขาจะไม่รู้ตัวว่าความหล่อขั้นเทพของเขาเนี่ยทำให้คนรอบตัวไม่ว่าจะชายจริงหญิงแท้หรืออื่นๆล้วนหมายปองหวังจะครอบครองหรั่งกันทั้งนั้นที่สำคัญหรั่งก็ดันชอบสร้างความสุขให้กับทุกคนซะด้วยมันก็เลยทำให้น้องส้มเขาหน่อยหนักขึ้นไปอีก
คือแบบมันต้องมาคอยระแวงอยู่ตลอดเวลาโอ้พี่ไม่ไหวอะเหนื่อยไม่ไหวมันก็ต้องเลิกกันอะ
ชีวิตน่ะ มีค่านะรู้ไหม
เรื่องมันพลิกผันตรงที่ว่าส้มดันได้รู้จักกับเปิ้ลนักศึกษาหนุ่มหล่อข้างห้องที่เข้ามาจีบเธอ
ผมก็อยู่ในหอนั้นมานานแล้วอย่างเงี้ยครับเป็น10 ปี จนมีวันหนึ่งส้มเข้ามาอยู่ห้องข้างๆทำให้เรารู้สึกสนใจในตัวของผู้หญิงคนนี้อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ใช่
แล้วที่มากกว่านั้นก็คือเปิ้ลเนี่ยเอาใจใส่ดูแลส้มอย่างดีชนิดที่ต่างจากหรั่งอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เปรียบเทียบกับเปิ้ลนะเปิ้ลดีกว่าเยอะตรงกันข้ามเลยพี่ เปิ้ลนะหาไอ้นู่นไอ้นี่มาให้เรากินกลับมาถึงห้องปุ๊บเจอเปิ้ลตลอดเลยมีเวลาให้ตลอด ดีอะ
พอรักครั้งใหม่ของส้มกำลังราบรื่น หรั่งก็เศร้านะสิครับ แถมเฟลหนักกว่าเดิมอีก เพราะเขาไม่คิดว่าส้มจะเลือกคนรักใหม่เป็นผี
ไปเห็นนักศึกษาที่อยู่ห้องนี้บ้างปะ
ห้องนี้มันร้างมาตั้งนานแล้วนะ
ไม่รู้ดิพอสืบไปสืบมาเขาก็บอกว่ามันเป็นผีจริงๆมา take care ส้มจริงๆอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยอะไรวะเฮ้ยมันบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามเอาเขากลับมาให้ได้
เรื่องมันก็อยู่ที่ส้มแหละครับ ที่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่าง คนที่เธอรักกับผีที่รักเธอ เธอจะเลือกใคร
ผมไม่คิดว่าหรั่งจะง้อคืนได้นะครับ ผมก็คงต้องพยายามให้เป็นผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับส้ม
มีอะไรจะบอกเปิ้ลไหม ก็อย่ามายุ่งกับแฟนกูแล้วกัน กูก็รักของกูเขาก็รักกูเหมือนกันยังไงกูก็จะอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
คนนึงก็แสนดี อีกคนนึงก็ เขาก็รักเรามากอะนะ เออ เลือกไม่ถูกจริงๆอะ อ่ะแล้วถ้าเป็นพี่พี่เลือกใครอะ
รักสามเส้า เรา ผี คน ครั้งนี้จะลงเอยเช่นไร ค้นหาคำตอบได้ใน เธอเขาเราผี 13 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์